อย่าชนกูสิตีไอ้ตีไปแล้ว
เย้ ไอ้เหี้ย
โอ้ยออกแบบ
ไอ้พวกขี้โกง
เอาละแล้วที่เราก็ครบแก๊งแล้ว แต่ที่กี้เมื่อกี้หายไปอะนะ
ไอ้ไอ้ส่วนนี้มันก็ตัดออกก็ได้นะ ไม่ต้องเอาส่วนนี้ก็ได้นะ
ลอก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 
เป็นคนคนเดียวกัน
รถเต่าเหรอเฮ้ย จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนแล้ววะ
กระดองสีอะไรอะสอง
กระดอง
เฮ้ยมึงอย่าช้าเดี๋ยวกูเลื่อนไปอ่ะมึงอย่าช้าดิ
กระดองอะไรวะกระดองสีดำดิ กระดองหรืออะไรวะกระดองกระดองเต่าเหรอกระดองเต่าสีดำนี่
อ่ามึงบอกว่ารถเต่าเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวพันวลาเดี๋ยวพันวลา มาเข้ม
กูใส่ไปรอบละพัน
มาพันหนึ่ง
แต่ไม่คือคือเราต้องใส่ให้ตัวเองใช่ไหม
นี่ไงเดิมพันไงมาเดี๋ยวมึงพันหนึ่ง
อ้าวมามา
เออ
อันนี้คือต้องใส่ให้ตัวเองใช่ไหมไม่ใช่ว่า ใส่ให้คนอื่น อะไรเงี้ย อ้าวตอบหน่อยฮัลโหล ไม่ทันแล้ว
โอ้ สีแดงแรงฤทธิ์ เฮ้ย ทำไมต้องอยู่หลังอ่ะ
ก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> กำลังทายตลอดอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอ โอ้โห
ใคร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 รถพ่วงเห็นพ่วงมาครับ
จะจะขาด จะขาด นี่ เออจะชนเขาเหรอจนเขาตัวเองล้มเว้ย ชุบชุบ
ไอ้ว่าปาดเนี่ยปาดปาดเสียหลัก
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ โหน่ยแกแก
เฮ้ย
ไม่นะ
เสียหลักไปเลย
เฉย
แกนะ เดี๋ยวแกกำลังเล่นสองสปีด
ฝากไปเลยฝากไปเลย แต่ล้ำท้าย
แก
คนอยู่ท้ายไม่มีสิทธิ์พูด
สีแดง
รู้จักม้ามืดไหมม้ามืด
ม่วงไอ้ม่วงปาดวะไอ้ม่วงปาดตก
อ๋อขอบคุณครับ
นี่ไงบอกแล้ว
เฮ้ยโย
สู้หล่นเลย
เฮ้ยโยเฮ้ยเสา
ไอ้ชิโด
บอกแล้วม้ามืด
เฮ้ย ไอเดียวไอ้ขยะแก
ฝากไปเลยพวกหลังท้าย
เฮ้ย เฮ้ยบังอาจ เจ้าเด็กใหม่ เจ้าเด็กใหม่ คิดจะ
ไปกันเลย
จับจะ
รู้จักรถพระเจ้าเลยรถพระเจ้า
ไอ้เหี้ยเสียหลักอีกแล้ว
ไอ้สัสเลย วง วงสวิงไม่ดี
เออเออข้างหลังโลกยังเลยนะไม่มีรถคันเลย
ลงเลย ลงลงจังเลย
ถึงเรา เดี๋ยวกูจะกูจะรอดูนะ
ยังโล่งอยู่ไหม
กูจะคอยพูดเลยจะเสียหลักแล้วกันแหละ
ให้กูขึ้นข้างบนได้ไหม
ได้พี่ได้เอ้ยเชี่ยกูได้ขึ้นข้างบน
ไม่ได้เลย
เย้ยเสียหลักอีกแล้ว
ไปนะ
ด่านอะไรวะเนี่ย
โอ้โหนี่กูหมุนเลย
ไอ้ขยะมึง มึง
ถึงจะไกลแล้วเว้ย
ถ้าฉันมองเห็น
แม่งรถคือ คือรถขึ้นขึ้นรถเนี่ยมันต้องเป็นตาแซงกันนะ
ถ้าฉันมองเห็นแกก็ไม่ไกลหรอก รถไต่ทางว่ะ
ไอ้เหี้ยเสียหลักยึดแหละ
เออ กูก็เสีย เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยเออเออ แก
อ้าวมองมองข้างหลังหน่อยดิใครอ่ะ จ๊ะเอ๋
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วจ้า
ไม่นะ
หวานไม่ได้
ไม่นะ
ที่หนึ่งที่หนึ่งจะมาเอาคืนแล้วเนี่ย
ไอ้หมามืดนะหมามืดกันเลย
กูตัวสีขาวใจเย็น
ไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
มันหมามืดเลย
ไว้ขอบคุณขอบคุณ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อย่าอย่าไปโล
ที่ปัก
เป็นไปไม่ได้
อย่าไปโลเฮ้ยกูเวียนหัวเวียนหัว
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้
เออ ไอ้ทางอยู่ไหน
เป็นไปไม่ได้ ที่หนึ่งเว้ย
มึงก็แบบ กูตัวสีขาวใจเย็นเลย
หมาขาวกับหมามืดเหรอ ฉันน่ะนี่ไงซื้อใจ
กูแจง กูหมุน หมุนโชว์เด็กไปหนึ่งที
เอ้ยเอ๊ะทำไมอีกคนนึงเงียบไปเลยนะ อีกคนนึงเงียบจัง
เดี๋ยวทำสมาธิอยู่ทำสมาธิอยู่ แม่งรถแหกโค้งบ่อยเกิน
ไอ้ตา ตามฉันเดียวไอ้แกเดากูจะได้หมามืดนี่ไงเสียหลักไว้ที่
ไอ้เหี้ย
เลี้ยวหักเยอะหน่อยเดี๋ยวมันหมุนเลยอะรถกูอะ เลย
ไปแล้วจ้า
เอา เชี่ย
อยู่ดีก็ปัด
ไหนไหน
ขอสับแช่งแก
ไหนแดงแดงนิดเลย
ไม่ หมาแดงกันไม่จะมันหมาแดงกับหมาแดง hot race hot race
ไหนนี่
ไอ้มันยังไม่จบไม่หว่ามันยังไม่จบไอ้สองใจเย็น
ยังไม่จบยังไม่จบ
รอบสุดท้ายแล้ว แต่สำหรับฉันนะมันจบไปแล้ว
มึงนี่จะไม่จบ
เดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้จบ
เฮ้ยแต่จริงก็ตอบมาสิ
ตีเข้าวงในตีเข้ากูมาแล้วไอ้กูมาแล้วไอ้สองกูมาแล้ว
เออเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยโยกปุ๊บปุ๊บชุบปุ๊บ
อย่าอย่าอย่า อะไร ที่หนึ่งอะไรทำไมช้าจังเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดิก็ซิล่าก็ซิล่า
กูฝา สองจงเลย
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ เฮ้ยเงี้ยนี่ เด็กเกย์
ได้ยินเด็กแต่ว่า
ไอ้เสา
อ่า ไหนนะ
อ่า อีกคนนึงอยู่ไหนนะ ฮึบ
อยู่ไหนนะ ชิดชิดชิดข้างหลังละครับมองดีๆนะครับข้างหน้า
ฮึบ
โดนแซงจะโดนแซง
ฮึบ ฮึบ
เยอะ
เย้
กูไปได้
ไอ้จุ แก
ฮ่าฮ่า
ไอ้
อะไรอ่ะเฮ้ยที่หนึ่งถอยไป
อะไรวะ
ทีละกัน เฮ้ย หมาขาวไอ้หมาขาว แกน่ะ
ข้าคือม้าขาวตลอดไป
แกน่ะ
ไม่มีทางหรอก
ไปหลังท้ายนะ
เฮ
เด็กโดนแซ้งครับ
ย เยอะ
พูดถึงไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรไงวะ
เอาหมุนหมุน
ไม่นะ จ่าเบ
เด็กโดนแซงอะครับผม
บังบังแน่
เด็กโดนแซงอะครับโอ้น่าเบื่อ
โซเทียนโซเทียน ถ้าฉันมองเห็นแกน่ะ ไอ้โซเทียน
หนีกูไม่
โซเทียน
หนีกูไม่ได้หรอก
โซเทียน ไอ้โซเทียน
หนีกูไม่ได้หรอก
โซเทียน
ไม่เหรอ
โซเทียน โอหัง
ทำไมเหรอ
แกน่ะโอหัง แก จงเสียหลัก
ที่หนึ่งน่าเบื่อจัง
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์เนี่ย
เออดีละดีละ นี่แหละถนนวัดเซียน
แกน่ะแกน่ะ
แกไม่คู่ควรกับที่หนึ่ง
แกน่ะ ไม่ ไม่คู่ควรกับที่หนึ่ง
แกไม่คู่ควร แก
แกไม่คู่ควร
ไม่คู่ควร
คนละชั้นนะมันคนละชั้นกัน
ชั้นสองกับชั้นหนึ่งใช่ไหม
เออมึงอะชื่อสองมึงคือคนอยู่ที่สอง
แกน่ะ อึบนิดเดียวนิดเดียว
ทุกคนเดียว
เอารถสายรถสายไอ้รถ
เออ
เด็ก
สาย
ไอ้เนี่ยเนี่ยตัวนี้มันใส่ที่กูบอก
อึบนี่ไง แกไม่สมควรเลยที่หนึ่งกันนะ
เจโต
เหี้ยละไอ้สัส โอ้โหเอ้ยมันอีกรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอเอออีกรอบหนึ่งสองเบรกก่อน
เฮ้ยเราสุดท้าย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ที่ทางเลย
นี่ไง
ฮึบ
รอบหนึ่ง
นี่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 ไอ้ยี่นี่ โอ้ยเนี่ย
แม่งเอ้ยหลาย
เฮ้ย เฮ้ยเอ็มบอก
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มามืดเหรอ
มีคนเดียนมีคนเดียนมามาม่วงมาม่วงมีมาม่วง
เออมาม่วง มาม่วงอยากร่วงป่ะครับอยากร่วงถนนที่สองป่ะครับ
แก ไม่มีทาง
เอาเอาเอาแล้ว
ตามหลังมาแล้วนะ
ไอ้
มีคนซุ่มเงียบอ่ะ เอ้ยเขาทำสมาธิเข้ามาได้ยังไง
เอโต
ยี่สมาธิเอาเรื่องวะ
โอ้ มาว่ะหลังท้ายว่ะหลังท้ายว่ะแต่หลังท้ายอ่ะหลังท้ายอ่ะ ไอ้เหี้ยมันออกในกระจ้องก็พี่
หน่อยเน่
ไอ้เหี้ย
หน่อยเน่หลังท้ายเหรอนี่ไง
ตกแล้ว
หลังท้ายเหรอ มาต่อยกสอง
รถกูที่ขี่แทบจะออกอ่ะ
ต่อยกสองสัตว์เอ้ย นี่แบบ
เอ้ย มึงไงสมควรไปอยู่ที่โลไป
ไอ้หมาเพื่อนมาแล้ว โอ้โอ้
โอ้ม้าม้าขาวก็ยังที่หนึ่งตลอดนะครับ
หน่อยแน่
ไม่แน่หรอก
หน่อยแน่นี่แสงมาเมื่อกี้นะ
ไม่แน่หรอก
ศูนย์
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สุด
ดีแล้ว
มันชนตุดกันหน่อยเดียวอ่ะมันจะเสียหลักทันทีเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย slow motion
ไอ้เหี้ย
จะตายแล้วหนึ่ง
แก
เดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย
พวกแก
ต่อ
ทีเดียว
ต่อให้กูแวะซื้อไอติมก่อนไหม
เฮ้ย หน่อยแน่
อืม อะไรไปมา
โอหัง แกนะโอหัง
อาจ
โอหังนี่ นี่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 
อุ้ย
นี่โอ้ย
อุ้ยเหี้ยมามือด้วย
ขอบคุณละ
ชนตูดไอ้สอง
ขอบคุณมากสอง
ไอ้มีคนเนียนไว้มีคนเนียน
ชนชนตูด
เฮ้ย
ดูเด็กแล้วเขาเด็กที่เขาเทือนี้ <laughs> หลังทางมาสุด
เฮ้ย ไม่มีทางไม่นะ
ชนชนตูดชนตูดชนตูดฮัลโหลชนตูด
ไม่นะ
ชนตูด อย่าชนกูสิ
เย้ย
ตีไอ้ตีไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยออกแบบ
ไอ้พวกขี้โกง
เอ้ยกูออกแบบ
เออ
กูออกแบบเอ้ย
เรียบร้อย End game End game
เก็บไหล
แล้วมันต้องย้อนกลับมาใหม่หมดอ่ะ
End game End game
ไง เยี่ยมไหลอะครับ
ออกแบบ
ไหล เอากลับไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้
อยู่ดีโหลเฉยเลยกู
ใครลวงวะ
โอ้ยสบายเลย
มามืด
เมื่อกี้กูเห็นใครลวง
กูนี่แหละปิวไกลเลย
เสร็จแล้วโหลเหมือนเดิมไม่ใช่
โอ้ยใจจะขาดเอา
เออกดกด F ค้างเอ่อมีไอพ่นนะฮะ
เออ
ลองดูลองดู
ไอโฟนไอโฟนไอโฟนมึงมึงให้กูดูก่อนเดี๋ยวเอามึงให้กูดูก่อน ไอโฟนแหละ
ปล่อยแล้วนี่พังแล้วเนี่ย
ทางแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไอ้หมามันเอาเรื่องว่ะ
ทำแล้ว
ขอบคุณมากที่
กูคนเดียว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้ใครบอกว่าชนท้ายชนท้ายอ่ะแม่ง
เฮ้ยหน่อยแน่หน่อยแน่ที่สองว่ะ
บอกว่าไหนบอกว่าสมาธิไง